เยี่ยมครับ
โอ้ thank you
ถ่ายรูปส่งกล้องเจ้าที่ก่อน
วางลงวางลง กลับนี้ พอกลับนี้เอามือแตะที่เออเดี๋ยวมีเรื่องหล่นเทะเลย เป็นรายการ
อะไรครับบอกหลวงพ่อครับ
โอ้ย ตรงนี้สบายแล้วก่อนก่อน เดี๋ยวไฟมาสองสี่สองห้า ปีสองสี่สองห้าเข้าไปโอ้โห วัดไอ้ วัด ตรงพระ สองสี่วัน พอญาติ เขาก็อยู่ตั้งแต่สองสี่ ปีนั้นลายสาม โอ้โหเข้าไปแล้วสนามญี่ปุ่นอะไรใช้โคตรเลย ปีหนึ่งสองสี่สองห้าสองหก แพ้อะไรแพ้สามหลังเลย เขาจะแพ้สามหลังเลย อ๋อ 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 ขอขอให้ลง ตาเห็นตาไม่เห็นว่าเห็นพระ เห็นเวลาจับ
มองให้
ยืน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 
ยืนขึ้นก็ยืนจะทำ
ยืนเลยนะ เอายืน
เยี่ยมครับ
ยืน